แกงไตปลาซี่โครงหมู ฟังดูแล้วอาจจะดูผิดผีผิดแผกกับแกงไตปลาใต้ๆหน่อยนะครับ แต่บอกเลยว่าทำออกมาแล้วอร่อยมากๆครับทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากนะครับเรามาเตรียมไตปลากันก่อนนะครับ ผมจะนำเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดเยอะๆเลยลงไปคั่วก่อนครับ เสร็จแล้วครับ ตามด้วยนี่เลยครับไตปลาปลาช่อนครับของเอกอร่อยครับ ผมจะเทใส่ลงไปเลยเขามีความเข้มข้นเอามากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วจะตามด้วยน้ำครับ และเราจะต้มนะครับเขาทิ้งไว้สักประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้มีความหอมเครื่องต้มยำครับ เสร็จแล้วเราจะนำมากรองเอาแต่น้ำนะครับ หลังจากนั้นครับเราได้น้ำแล้วเราก็มีพริกแกง เครื่องแกงไตปลาของเอกอร่อย เข้มข้นรสจัดนัวสุดๆครับ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้พริกแกงละลายครับ หลังจากนี้ผมจะนำซี่โครงหมูนะครับใส่ลงไปครับ ต้มทิ้งไว้สัก ยี่สิบ นาทีก่อนเสร็จแล้วนะครับ เปิดฝามาใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเพื่อตัดความป่าลงของพริกแกงครับ แล้วก็ตัดเปรี้ยวนิดๆด้วยน้ำมะขามครับ หลังจากนั้นผมจะใส่นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป แล้วก็ลูกมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เราจะตุ๋นจนหมูเปื่อยนะครับ แล้วค่อยใส่หน่อไม้นะครับมะเขือเปราะ และก็ถั่วฝักยาวครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกลูกโดดเนี่ยแหละครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ แกงไตปลาซี่โครงหมูไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ